แตงกวากับไอโฟน ไว้ทิ้งไปเลย
ได้เหมือนกันดีเรา
พ่อจ๋าหยิบให้หน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล
เออ
โทรหาใครที่กินเข้าไปแล้วพ่อ พ่อต๋อง
ไม่อะ
พ่อต๋องลูกกินไอโฟน พ่อต๋อง
กินข้าวไหม
กินครับ
เออเออ วันนี้พ่อไปทำงาน แม่ไปซื้อไอโฟนให้แตงกวา ว้าว ว้าว โอ้ย ขาวเขานะ
ง่วงนี่มา
โห ยุง ยุงบิน อ่ะดูกินนมสิ
เฮียเขารู้แล้วเว้ย นอกจากเองจะโดนดุแล้วนะข้าจะถูกด่าอีกด้วย
มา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  ไม่เป็นไรหรอกพี่เด็กตัวนิดเดียวเอง
ไม่รู้อะไร ตัวนิดเดียวแค่นี้เหม็น สกปรก เฮียเขาไม่ชอบ ไม่ใช่ข้านะเฮียจะเกลียดเด็กอะไรไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าถ้าลูกค้าเขาเห็นนะเขาจะรังเกียจเอา กินเข้าไปเต็มที่เว้ย
นี่มันป้อนนมลูกวัวหรือเปล่า
ชื่ออะไรเรา
ชื่อแก้วครับ
แล้ว พ่อแม่เราไปอยู่ที่ไหนอะ ทำไมมาเร่ร่อนแถวนี้
ตอนแรกพ่อผมมาขุดพลอยที่สมุทรปราการและอยู่ดีก็หายตัวไปครับ ผมก็เลยมาตาม
พ่อกับแม่ฉันก็หายตัวไปเหมือนกัน บางที ฉันก็อยากจะคิดแบบเองนะแก้ว แต่ว่า
หลอกล่อให้กินนม
ช่างเถอะ กินไปเลยน้อง
เฮ้ยพ่อจ๋ารัก
ผมขอจานใหญ่เลยนะครับ
ตาย คนใหญ่สิงไม่มีหนีอยู่แล้ว
ดูสิแม่เขาซื้ออะไรใหม่มาให้พวกเรานะกลิ่นนี้หอมหอมไปสนุกกับคอมฟอร์ตครีเอชั่นกันดีกว่า
รักลูกดิ รักลูกหน่อย
ให้ทุกคนในครอบครัวได้สดชื่นและตื่นใจกับโลกใหม่แห่งกลิ่นหอมมหัศจรรย์
<laughs> บอกลูกที่กินเก่งๆ โตไวๆเป็นเด็กดี
ถูกใจจริงๆ
พ่อไม่บอกเลย พ่อใช้โทรจิตกับลูกอยู่
ไปตัดเล็บ
เฮ้ย กินนมอยู่ไปตัดเล็บได้ไง
ได้
เราถ่ายวิดีโออยู่ ติ๊กติ๊กติ๊ก
มันนานไป